โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 300 บาทนะครับเป็นของรางวัล TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับใครที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็จะทำการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูด้วยนะครับจำนวน 300 บาทที่ได้รับมาล่าสุดเลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวเราดูขั้นตอนวิธีการเติมเงินกันก่อนนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 300 บาท ผมทำเงินจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Bucksify เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet และก็สกุลเงินคริปโตในส่วนของการถอนเงินเนี่ยผมได้ทำคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้วจำนวน 300 บาทนะครับตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้ เราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ Bucksify ส่วนใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับสมัครทำเงินอยู่แล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของเมนูนะครับกดมาที่เมนู Withdraw หรือว่าเมนูการถอนเงินเมนูที่2นะครับแล้วก็กดมาที่ประวัติการถอนเงินของเรานะครับรายการการถอนเงินตรงนี้นะครับผมก็ 300 บาทเนาะถอนไปเมื่อวันที่ 7 เมษายนนะครับผมก็ทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2วันที่ผ่านมานะครับก็ตามคลิปที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเวลาเราจะทำการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมก็ให้เรามากดตรงคำว่าสำคัญตรงนี้เลยกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยให้เรา กดเปิดนะครับ URL ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเปิดเนาะให้เรากดเปิดขึ้นมาพอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงินรางวัลนะครับที่เราได้รับมานะครับผมในส่วนของรางวัลตรงนี้เนี่ยยอดเงินนะครับจะยังไม่เข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับเราจะต้องทำการเติมเงินเข้าไปยัง TrueMoney Wallet ก่อนนะครับผมให้เรากดคำว่าเติมเงิน จากนั้นเนี่ยให้เราทำการใส่หมายเลข TrueMoney Wallet ของเรานะครับเป็นเบอร์ Wallet ของเรานะ10 ตัวใส่ลงไปได้เลย แนะนำให้ใส่ให้ถูกต้องนะครับอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับถ้าคุณใส่ผิดคุณจะไม่ได้รับเงินนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการกดเติมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยเลยนะครับกดถอนปุ๊บเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet ทันทีนะครับในการเติมเงินเนาะคำว่าเติมเงินตรงนี้เนี่ยได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของการเติมเงิน TrueMoney Wallet เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนการเติมเงินนะครับต่อมาเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรีกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับ Bucksify อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะส่วนใครที่ใช้งานเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับในส่วนของหน้าแผงควบคุมหรือว่าหน้าหลักตรงนี้เนี่ยก็จะมีโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีนะครับแล้วก็การอ้างอิง quest ประจำวันที่เราสามารถเข้าไปทำภารกิจได้ เมนูที่ 2 คือการถอนเงิน ช่องทางแรกเนี่ยจะเป็นสกุลเงินคริปโตนะครับ Bitcoin Litecoin Dogecoin BNB USDT เราสามารถเลือกถอนได้เลยว่าเราจะทำการถอนเหรียญสกุลเงินอะไรสำหรับเหรียญคริปโต ขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเนี่ยให้เรากดเข้าไปดูในแต่ละเหรียญได้เลย ว่าเขาใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ ในส่วนของกระเป๋านะครับไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินคริปโตตรงนี้นะครับทางเว็บนะครับเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเนาะเราจะใช้เป็น Bitkub Binance SatangPro Coinbase Zipmex บิทาซซ่า FaucetPay ก็ได้นะครับได้หมดเลย ช่องทางต่อไปก็จะเป็นบัตรของขวัญนะครับหรือว่า TrueMoney Wallet นะครับ AIS Lazada นะครับรวมไปถึง Shopee Pay ด้วยนะมี Shopee Pay ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการนะครับก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet แล้วกันเนาะการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับเริ่มที่ 100 บาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 29,300 คะแนนในการถอนเงิน ถอนเงินได้สูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะครับเราสามารถทำเงินฟรีได้แล้วก็ถอนเงินได้จริงแน่นอนสำหรับ TrueMoney Wallet นะครับผมต่อมาก็จะเป็นประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้ที่ผมได้ทำการถอนไปแล้วก็ได้รับมาล่าสุดนั่นเองนะครับกระเป๋าเงินนะครับตรงนี้ก็จะแสดงนะครับในส่วนของหลักฐานการถอนเงินของเรานะครับว่าเราถอนไปทั้งหมดเนี่ยยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ยอดคงเหลือที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมมี 21,918 คะแนนก็จะเป็น 2.19 ดอลลาร์ทางขวามือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นยอดที่ผมทำการถอนไปทั้งหมดเนาะอยู่ที่ 389.4 ดอลลาร์นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัตินะครับในส่วนของการสมัครของเรานะครับช่องทางต่อไปเนี่ยก็จะเป็นช่องทางการทำในส่วนของคะแนนนะครับในการหาคะแนนของ Bucksify เนี่ยจะเป็นการทำคะแนนจากการทำแบบสำรวจ หรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์สำหรับใครที่ฟังแล้วเฮ้ยแบบสำรวจอีกแล้วแบบสอบถามอีกแล้วไม่ค่อยทำไม่ค่อยเก่งทำไม่เป็นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเราสามารถทำช่องทางอื่นเพิ่มเติมได้ อย่างเช่นเว็บไซต์ BitLab ตรงนี้สำหรับ BitLab นะครับมันจะมีเว็บไซต์เพิ่มเติมก็คือการดาวน์โหลดเกม หรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆ ลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจรับคะแนนนะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยถนัดในการทำแบบสำรวจเราก็มาเลือกตรงนี้ Android iOS นะครับมีเหมือนกันเนาะเราก็ติดตั้งเกมต่างๆ ลงในเครื่องของเราทำภารกิจได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำแบบสำรวจอย่างเดียวนะครับมีหลายแอปมากๆนะครับเราสามารถเลือกติดตั้งได้นะครับซึ่งในการติดตั้งนะครับเขามีระยะเวลาในการทำภารกิจ เราก็ดูการทำภารกิจด้วยว่าเขาให้เราทำอะไร เราก็ทำตามภารกิจนั้นได้เลยนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองเนาะว่าจะทำหรือว่าไม่ทำตรงนี้นะครับ AIS นะครับผมไม่ใช่ AIS นะครับเป็น iOS นะ iOS เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ CPX นะครับก็จะเป็นการทำเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับ Udo ก็เป็นการทำแบบสำรวจเนาะแล้วก็ Profit นะครับก็เหมือนกันนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมก็คือ Time War Time War ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาทำได้ ซึ่ง Time War เนี่ยมีงานให้เราทำเยอะมากๆนะครับผมเยอะมากนะย้ำว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็ได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับในการทำ Time War เนี่ยเราจะต้องสมัครเข้ามาหน้าเว็บไซต์ Time War ก่อน โดยการสมัครผ่าน Google หรือว่าอีเมลนะครับตรงนี้ก็จะรวมไปถึงการทำ survey การคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับผมต่างๆ ได้หมดเลย เราสามารถถอนจาก Time War ไปคะแนนของ Bucksify ได้ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี survey นะครับผมด้านบนตรงนี้เป็นเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับแล้วก็จะมี track ในการคลิกงานนะครับผมเนี่ยฮะมีงานให้เรากดคลิกนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีแอป free cash นะครับผมแอปเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถกดเข้าไปดู และก็รับในส่วนของคะแนนได้เนาะแล้วก็สมัครทำตามที่เขากำหนดได้เลยนะครับพอเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็มากด withdraw นะครับในการถอนเงิน หรือว่าถอนคะแนนออกไปยังเว็บไซต์ Bucksify ในการถอนเนี่ยเราจะต้องมี 100 คะแนนนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีคะแนนน้อยมากนะครับผมเดี๋ยวลองกดถอนดูเนาะโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับ143 BXT นะครับไปยังเว็บไซต์ Bucksify นะครับก็รอการตรวจสอบนะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองทำดูได้นะครับซึ่งมันมีหลายช่องทางในการทำคะแนนไม่ว่าจำเป็นต้องทำแบบสำรวจอย่างเดียวนะจะเป็นการดาวน์โหลดเกมทำภารกิจก็ได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่เราทำเองเลยนะครับก็ลองไปสมัครทำดูนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะเป็นการทำติดตั้งดาวน์โหลดเกมเว็บไซต์ต่างๆนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับคะแนนถือว่าได้รับค่อนข้างเยอะเลยรวมถึงการทำแบบสำรวจแบบสอบถามด้วยนั่นเองนะครับก็ลองทำดูเนาะตามความสะดวกแล้วก็ความสามารถของแต่ละบุคคลเลยนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นการกดรับคะแนนฟรีนะครับผมทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยอยู่ที่ 5 คะแนนถึง 12 คะแนนนะครับกระดานผู้นำนะครับตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับผมแบบรายวันแล้วก็รายเดือนรายวันเนี่ยเราจะได้รับคะแนนค่าตอบแทนนะครับอันดับ1ถึง10นะครับตามด้านขวามือในช่องสีม่วงเลยนะครับเหลือเวลาอีก 11 ชั่วโมง 53 นาทีนะครับถึงจะหมดเขตหรือว่าสิ้นสุดสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือครองอันดับติดอันดับเนาะถ้าเราใช้งานทุกวันอยู่แล้วเนี่ยติดอันดับเราก็สามารถมารับคะแนนตรงนี้ได้ด้วยนะครับแบบรายเดือนนะครับผมตัวนี้ก็จะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะขึ้นอันดับ 1 ถึงอันดับ 4 แล้วก็ 10 นะครับผมอีก 20 วันก็จะหมดเขตละนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ทำได้ทุกเดือนทุกวันนั่นเองนะครับการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำเพื่อนตรงนี้เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้ อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยเนาะสำหรับการแนะนำเพื่อน ตัวนี้ก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับทำได้ทุกวันนะครับ 2,500 คะแนนได้รับจากการอ้างอิง หรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราทำเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้เรากดรับได้เลย เสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำภารกิจนั่นเองนะครับก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆลองเข้ามาทำดูง่ายๆ แค่นี้เลย แล้วก็จะมี quest ตลอดชีพนะครับซึ่งทำได้แค่ 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้จะได้รับคะแนนตอบแทนถือว่าเยอะขึ้นนะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับผมยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะครับ เพราะว่ามันได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบการหาเงินคริปโตฟรีหรือว่า True Money Wallet หรือว่าธนาคารฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ